ตอนล้มลุกคลุกฝุ่นวิ่งวุ่นวนไป
โอ๊ยควันอะไรอ่ะ
ควันมาจากไหนเนี่ย
ประกาศตอนนี้เกิดไฟไหม้ป่าควันปกคลุมทั้งหมู่บ้านขอให้นักเรียนทุกคนเข้าไปอยู่ในอาคารอเนกประสงค์โดยด่วนครับ
ใครมีหน้ากากก็ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นควันด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันหยุดโรงเรียนของเราจะเป็นสถานที่แจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในหมู่บ้านนักเรียนไปแจ้งให้ผู้ปกครองมารับหน้ากากด้วยนะครับ
พรุ่งนี้โป้งมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยดีกว่า
ก้อยมาด้วย
โอ้โหคนมาเต็มเลยแจกไม่ทันแล้ว
คนรอหน้ากากเยอะเลยแม่ว่าแม่ไปช่วยเจ้าหน้าที่เขาแจกของดีกว่า
พ่อก็จะไปช่วยอีกคน
ก้อยจะเขียนโปรแกรมให้อิ่มช่วยอีกแรงค่ะ
ลงมือกันเลยก้อย
ลูกๆมีน้ำใจมากเลยจ้ะ
<laughs> มันแน่นอนโป้งกับก้อยเป็นลูกพ่อนี่ก็ต้องใจดีเหมือนพ่ออยู่แล้ว
จากสถานที่แจกของอิ่มต้องเลี้ยวขวาหลายครั้งเหมือนกันนะ
ก้อยเตรียมกระดาษสีไว้ทำบัตรคำสั่งเยอะเลยล่ะ
ต้องทำบัตรคำสั่งเดินไปทางขวา1ช่อง
ก้อยจะใช้สีเขียว
แล้วก็ทำบัตรคำสั่งเดินไปทางซ้าย1ช่อง
ก้อยจะใช้สีส้ม
ต้องทำบัตรคำสั่งหยิบกล่องใส่หน้ากาก
ก้อยจะใช้สีม่วง
แล้วก็ทำบัตรคำสั่งแจกหน้ากากให้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นอันสุดท้าย
ก้อยจะใช้สีน้ำตาล เราต้องให้อิ่มเดินไปทางขวากี่ครั้งนะโป้ง
โป้งก้อยข้างนอกมีคนรอคิวจนแถวยาวไปข้างนอกแล้วเจ้าหน้าที่แจกไม่ทันแล้วลูก
ครับแม่โป้งเร่งมืออยู่ครับให้อิ่มเดินไปทางขวา5ครั้งใช้บัตรคำสั่งเดินขวา5ใบก้อยว่าโป้งเขียนโปรแกรมถูกไหม
ไม่น่าจะถูกนะโป้งบัตรคำสั่งหยิบกล่องหน้ากากอนามัยน่าจะใช้แค่บัตรเดียวนะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก้อย
ก้อยว่ายังไม่ถูกอยู่ดีเพราะตามแถวที่จัดอิ่มต้องไม่เลี้ยวซ้ายนะโป้ง
ถูกยังก้อย
ก้อยว่าถูกแล้วล่ะรีบป้อนโปรแกรมให้อิ่มเลยโป้ง
อิ่มพร้อมทำงานแล้วล่ะอิ่มมาแล้ว
อิ่มกำลังจะชนกำแพงแล้วโป้ง
อุ้ยอิ่มเป็นไงบ้างวงจรไม่เสียหายอะไรนะ
ทั้งๆที่อิ่มทำตามคำสั่งเราแต่ชนกำแพงก้อยว่าจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
อย่างนี้ต้องตรวจสอบแล้วล่ะลูกๆใส่คำสั่งให้อิ่มยังไงจ๊ะ
หลังบัตรคำสั่งที่สั่งให้อิ่มหยิบกล่องหน้ากากอนามัยแล้วเราก็สั่งให้อิ่มเดินขวา5ครั้งใช่ไหม
อิ่มว่าอิ่มได้รับบัตรคำสั่งให้เดินขวา6ใบนะ
นี่ไงบัตรคำสั่งเดินขวาเกินมา1ใบ
คราวนี้น่าจะถูกแล้วล่ะลองอีกครั้งนะอิ่ม
ได้เลย
แก้โปรแกรมเสร็จอิ่มทำงานได้ถูกต้องและเร็วขึ้นเยอะเลย
อีก5กล่องอิ่มก็จะแจกหน้ากากครบแล้วล่ะ
อิ่มช่วยผ่อนแรงพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เยอะเลยนะ
<laughs>
โป้งกับก้อยก็เก่งไม่เบาเลยนะ
ที่เก่งก็เพราะ
โป้งกับก้อยเป็นลูกพ่อ
โป้งกับก้อยเป็นลูกพ่อ
<laughs>
แหมรู้ทันซะละ <laughs>
พอๆกันเลยพ่อลูก ลูกรู้ไหมว่าเราสามารถรวมบัตรคำสั่งแบบเดียวกันได้ด้วย บัตรคำสั่งนั้นคือบัตรวนซ้ำหรือลูปจ้ะ
อิ่มก็จะทำตามคำสั่งจนกว่าจะครบจำนวนรอบที่ระบุนะ
น่าจะใช้สะดวกขึ้นนะครับ ว่าแต่ใช้ยังไงครับแม่
แค่เรารวมบัตรคำสั่งอื่นๆที่ต้องการวนซ้ำเข้าด้วยกันเป็นปึก แล้วเอาบัตรคำสั่งวนซ้ำมาปะหน้าแบบนี้จ้ะ
ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ก้อยคิดเลยค่ะแม่
พอเอามาประกอบกันก็จะได้โปรแกรมแบบนี้จ้ะ
ใช้บัตรคำสั่งไม่กี่ใบ อิ่มก็ทำงานได้ถูกต้อง
เจ๋งสุดๆเลย
คุณแม่ครับ คำสั่งวนซ้ำมีขั้นตอนการทำงานยังไงครับ
ขั้นตอนการทำงานง่ายมากเลย
งานนี้ต้องใช้กระดาษทดด้วยนะ
เราจะเริ่มต้นเข้าสู่ขั้นตอนการทำงานของคำสั่งวนซ้ำ โดยบัตรคำสั่งแรกจะสั่งให้อิ่มหยิบกล่องใส่หน้ากากขึ้นมา อย่าลืมเตรียมกระดาษทดกับดินสอนะจ๊ะ พอเข้าสู่บัตรคำสั่งวนซ้ำ5รอบ อิ่มก็จะเดินไปทางขวา1ช่อง
อิ่มจะเดินไปหนึ่งช่องนะ
ทีนี้ก็ขีดเส้น1ขีดลงกระดาษทด เพื่อนับรอบการเดินของอิ่มรอบที่1 แล้วอิ่มก็จะเดินไปทางขวาอีก1ช่อง
ใช่ เพราะอิ่มทำตามบัตรคำสั่งวนซ้ำไปแค่รอบเดียว
แล้วเราก็ขีดเส้น1ขีดลงกระดาษทด เพื่อนับรอบการเดินของอิ่มรอบที่2
อิ่มทำตามบัตรคำสั่งวนซ้ำไป2รอบ ในเมื่อยังไม่ครบ5รอบ ก็ต้องทำต่อให้ถึง
พออิ่มทำเสร็จอีกรอบก็ขีดเส้น1ขีดลงกระดาษทด เพื่อนับรอบการเดินของอิ่มในรอบที่3
อิ่มทำตามบัตรคำสั่งวนซ้ำไป3รอบ อิ่มต้องทำต่อให้ถึง5รอบ ทำอีกแค่รอบเดียวก็จะครบแล้ว
พออิ่มทำเสร็จอีกรอบ ก็ขีดเส้น1ขีดลงกระดาษทด เพื่อนับรอบการเดินของอิ่มในรอบที่4
อิ่มทำตามบัตรคำสั่งวนซ้ำรอบนี้เสร็จ ก็เดินไปทางขวาครบ5รอบแล้ว
พออิ่มทำอีกรอบ ก็ขีดเส้น1ขีดลงกระดาษทด เพื่อนับรอบการเดินของอิ่มในรอบที่5 อิ่มทำตามบัตรคำสั่งครบแล้วจ้ะ
งั้นอิ่มจบการทำงานตามคำสั่งวนซ้ำแล้วนะคุณแม่
จ้า
สุดยอดไปเลย ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่บัตรคำสั่งขาดหรือเกินแล้วล่ะ
บัตรคำสั่งวนซ้ำทำให้โปรแกรมสั้นลงด้วย
ใช่แล้ว จริงๆ มีกิจกรรมในชีวิตประจำวันหลายกิจกรรมใช้คำสั่งวนซ้ำด้วยนะจ๊ะ
อะไรบ้างครับ
อย่างการร้องเพลง ร้อยลูกปัด ทำเครปเค้กไงลูก
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกท่านที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ หลังจากเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารและเครื่องดื่มให้อร่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะนั่นเครปเค้กนี่นะ เดี๋ยวพ่อไปทำความเข้าใจเรื่องคำสั่งวนซ้ำก่อนนะ
รอโป้งด้วยครับ โป้งก็อยากทำความเข้าใจเรื่องคำสั่งวนซ้ำให้ถึงกระเพาะเหมือนกันครับคุณพ่อ
ไปลูก
สองพ่อลูกนี่จริงๆเลย
เรื่องกินต้องยกให้เลยล่ะค่ะ
<laughs> เพื่อให้ปลอดภัยจากฝุ่นควันและโรคติดต่อ ขอให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกไปนอกบ้าน หรือไปในที่ชุมชนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้ถูกต้อง จะได้ลดความผิดพลาดในการใช้คำสั่ง และยังช่วยให้โปรแกรมสั้นลงด้วย และหากคิดให้ดีๆ ก็จะพบว่ากิจกรรมหลายๆ อย่าง เช่น ร้อยลูกปัด ร้องเพลง วาดรูป ทำอาหาร เป็นกิจกรรมที่ทำงานแบบวนซ้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ว่างๆ ลองไปสังเกตดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ